นายปณิธาน มีไชยโย ผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือ ออ ตอ กอ กล่าวถึงอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง ที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลในการส่งเสริมสินค้าเกษตรคุณภาพสูงด้านการตลาด โดยพัฒนาพื้นที่อาคารสัตว์เลี้ยง ปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง ณ บริเวณก่อนขึ้นทางพิเศษศรีรัช ให้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงสินค้าทางการเกษตรในรูปแบบศูนย์แสดงสินค้า สร้างช่องทางการจำหน่าย เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินค้าเกษตรคุณภาพสูง ให้แก่ลูกค้าชาวไทย และชาวต่างชาติ สามารถเข้าถึงสินค้าเกษตรได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์หรือออนไลน์ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดของการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเท่านั้น
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับ งานเปิดตัวนะครับศูนย์แสดงสินค้าเกษตรคุณภาพสูงของออ ตอ กอนะครับ ในวันงานนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับเป็นวันเปิดตัวนะครับผมขออนุญาตเรียนซ้ำเพราะว่า หลังจากนี้นะครับก็จะมีการเปิดพื้นที่นะครับให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาจับจ่ายนะครับแล้วก็เข้ามาจับจองครับ รวมทั้งจะมีร้านค้าของ ส่วนราชการนะครับที่ได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรผลิตสินค้านะครับที่มีคุณภาพสูง เพื่อจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ยกระดับมาตรฐานนะครับของคุณภาพสินค้าเกษตรของประเทศไทยให้เป็นไปตาม ความต้องการนะครับแล้วก็เป้าความคาดหวังของผู้บริโภคนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่น่ารักขอเชิญเข้ามานะครับช่วยกันนะครับสนับสนุนสินค้าไทยนะครับสินค้าเกษตรของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้เกิด การ พัฒนาสินค้าเกษตรของเรานะครับให้ สามารถแข่งขันนะครับกับนานาประเทศได้นะครับก็ขอเรียนเชิญครับ อันแรกเลยครับก็คือสินค้าที่ได้รับได้รับการรับรองนะครับรับรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Food Safety นะครับอาหารที่เป็น Healthy Food นะครับสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับสินค้าเกษตรที่มีได้รับมาตรฐานนะครับการรับรองจาก ส่วนราชการในกระทรวงเกษตรนะครับในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกทุกๆหน่วยนะครับ แล้วก็ สินค้าที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับจะมีคุณภาพสูงกว่าสินค้าปกตินะครับก็คือเราใช้เราใช้ตัวใช้ออ ตอ กอนะครับ Premium Standard ครับเราเราใช้ Standard ของเราเองนะครับก็คือ เมื่อเรากำหนดเกรดเนี่ยอย่างสมมติว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเรากำหนดเป็นชนิดเกรด A ละนะครับสินค้าที่ออ ตอ กอจำหน่ายนะครับต้องเป็น A plus นะครับคือสูงกว่าครับไม่ว่าจะเป็น รูปลักษณะนะครับ ทั้งภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ สินค้าตัว รสนะครับตัวกลิ่นนะครับตัว appearance ของสินค้าเองนะครับก็จะเป็น ปัจจัยที่เราคัดเลือกนะครับใช้ในการคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือเราต้องการให้เกิดการแข่งขันนะครับในการพัฒนาสินค้าของพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามาครับสู่ศูนย์แสดงสินค้าแห่งนี้ครับ
ก็จะมีมีไข่ไก่ราคาพิเศษนะครับ ก็จะแผงละ หกสิบห้า บาท ก็จะจำกัด สองร้อย แผงนะครับ แล้วก็จะมีคูปองส่งเสริมการขายก็เป็นเอ่อส่วนลด หนึ่งร้อย บาทภายในงานครับ ก็จะมีแจกให้ผู้ประกอบการให้กับลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยภายในงานด้วยครับ
ในโครงการนี้เนี่ยนะครับผมเรียนงี้วันในวันในวันดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นฮะ คือหลังจากนี้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตลาดสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจริงๆนะครับเพื่อรองรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ จะทำให้เกิดตลาดที่เป็นตลาดต่อเนื่องครับ สินค้าเหล่านี้เนี่ยอตกก็จะมีการคัดเลือกครับจะมีการคัดเลือกสินค้าที่เป็น product champion นะครับ เพื่อนำไปจัดทำโรดโชว์นะครับในต่างประเทศแล้วก็ในงานแสดงสินค้าต่างๆนะครับเพื่อยกระดับแล้วก็วาง position ของสินค้านะครับของอตกให้ในตลาดต่อไปครับ
ครับถ้าในวันงานนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มาสัมผัสกับสินค้าที่มีคุณภาพสูงจริงๆที่ทางอตกของเราเนี่ยได้คัดเลือกมาจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับจะพบว่าในกิจกรรมดังกล่าวในช่วงเวลาที่เรากำลังจะจัดขึ้นเนี่ย พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้เห็นความแตกต่างแล้วก็เห็นความแปลกใหม่ในมิติใหม่ของทางอตกครับ
อย่าลืมนะครับก็วันที่ ยี่สิบสอง นะครับถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะครับเชิญ ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ผู้บริโภคนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามาแวะชิมแวะชมนะครับแวะช็อปแล้วก็เข้ามาดูนะครับเลือกซื้อเลือกหาสินค้าเกษตรนะครับสินค้าที่มาจากเกษตรกรครับพี่น้องเกษตรกรของเรา ที่ ไม่ด้อยกว่าสินค้าในต่างประเทศนะครับไม่ด้อยกว่าสินค้าของชาติใดๆนะครับก็เข้ามาช่วยกันแล้วก็อุดหนุนให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ